ช้าดีกว่าค่ะนะคะพี่การเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับแฟนคลับหน่อยนะคะเรียนเชิญค่ะนะคะขึ้นมาเลยนะคะได้เลยนะคะเพราะพี่การเขาจะต้องเซ็นให้ประมาณสามร้อยกว่าใบอะแต่เขาเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเก็บรูปสวยๆนะคะได้เลยนะคะ นี่คือช่วงเวลาดีๆบอกแล้วค่ะลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะแนบชิดแบบนี้หลับไปเลยไหมคะคุณพี่ขา แอบอิจฉา เคลิ้มมาเคลิ้มมาแล้วถ่ายแล้วก็แอบอิงอย่างเงี้ย นะ ได้เลยได้เลยตัวเจอ ขอบพระคุณค่ะอย่าลืมสติกเกอร์นะคะ ได้เลยนะคะ มีกอดมีกอดด้วยคนที่เขารักอะเนาะนะคะขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ได้เลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ พี่การเขาคิวแน่นนะคะแต่บอกได้เลยว่ามางานนี้พี่การเขาเต็มที่อย่างแน่นอนเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เตรียมตัวกันให้ดีสำหรับคนรักพี่รุธนะคะพี่รุธเดี๋ยวเตรียมตัวนะจ๊ะ แฟนคลับของพี่รุธเขาหนาแน่นอยู่แล้วนะคะ ไปทุกที่เจอกันตลอดแล้วก็ยิ่งโอ้โหถ้าใครได้ไปร่วมกิจกรรมกับแพนทีนของเราจะรู้เลยว่าแฟนคลับของแต่ละบ้านน่ารักจริงๆมาด้วยใจเลยบางคนนี่อยู่ไกลแค่ไหนจัดกิจกรรมที่ไหนไปหมดนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับนะคะ เอฟ ซี ของพี่กันนั่นเอง อย่างที่พี่หญิงได้บอกนะคะใครที่มางานนี้ยังไม่ได้ของขวัญจากแพนทีนคุณมาร่วมสนุกกันได้นะคะเรามีมินิคอนเสิร์ตเรามีของที่ระลึกเรามีผลิตภัณฑ์จากแพนทีนมอบให้ยิ่งมาเจอกันในทุกช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าขนของกลับบ้านไม่โอ้โหไม่ไหวเลยอะนะจ๊ะ มีโอบมีโอบด้วยอ่ะโอ้โห น่ารักที่สุดนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ แฟนคลับจะอยู่ด้านซ้ายมือของพี่กันนะคะ เพราะว่าเวลาพี่กันเขาเซ็นลายเซ็นไว้จะได้สวยๆเนาะ นะคะ ได้เลยได้เลยค่ะได้เลย ยินดีค่ะ ยินดีนะคะ ได้ไหมคะมีทัก พี่พี่กันเริ่มงงนิดนึง รักรักพี่กันยังไงพี่กันนั่งเลยเดี๋ยวจะมีการจัดท่าให้ ขอบพระคุณนะคะ รักและบังคับไปด้วยในตัวนิดนึง นะคะ พี่กันจะยืนไม่ให้ยืนอ่ะพี่กันต้องนั่งนะคะ ยิ้มสวยๆเลยค่ะ ซ้ำ yes นะคะหนึ่งรูปสวยๆเรียนเชิญค่ะ แฟนคลับของพี่การน่ารักทุกคน นะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะต้องบอกก่อนว่าบางคนเขามารอกันตั้งแต่เช้าเลยหลายคนที่กำลังมาถึงบิ๊กซีนะคะ สงสัยเอ๊ะทำอย่างไรถึงได้ถ่ายรูปนะคะทั้งพี่การพี่รุธพี่แก้มทำยังไงเอ่ยง่ายๆเลยนะคะมาจองคิวกันตั้งแต่เช้าเลยลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะเพราะว่าวันนี้แพนทีนของเราภายใต้คอนเซ็ปต์ดีๆอย่างที่ได้บอกไป แพนทีน The Gift of Shine เราส่งต่อของขวัญการดูแลสุขภาพผมนะคะให้สำหรับทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างที่พี่การได้บอกไปนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ดีนะคะเขาก็ใส่ใจแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพผม อย่างแท้จริงเลย ยิ่งคุณนะคะรักสุขภาพตัวเองมากเท่าไหร่ต้องดูแลสุขภาพผมดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายก็ดีองค์ประกอบต่างๆนะคะ ให้เราออกมาดูดีที่สุด ได้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะแฟนคลับของเขาน่ารักจริงๆนะเนี่ย นะคะ <laughs> อันอันนี้ซีกันมานานนมนะคะ ขึ้นมาขออนุญาตเลยกัน เราเป็นเพื่อนกันเลยกอดคอเลยนะ น่ารักสุดๆนะคะ อะไรค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะวันนี้คุณอยากจะถ่ายรูปนะคะ <laughs> เธอ ช่าง ช่างกล้า ถ้าเป็นเราเราไม่กล้านะ เรารักของเราอ่ะ อันนี้แบบโอ้โหจัดเต็มจริงๆพี่กันเริ่มแบบตายละนะคะ มีหลายรูปแบบจริงๆ ได้เลยนะคะใกล้ชิดแบบนี้แหละค่ะอย่างที่น้องหญิงได้บอกไปแหละแฟนคลับของพี่การพี่รุธพี่แก้ม กอดอันอบอุ่นพร้อมยิ้มหวานๆของเราคุณจะได้ภาพนะคะสวยๆขนาด เอ สี่ เลยพร้อมลายเซ็นนะคะ เท่ๆทั้งพี่กันพี่แก้มพี่รุธเลยนะจ๊ะ มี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 การ ตีก้นด้วยอืมนะคะ เขาลงทะเบียนนะคะจองคิวไว้หลายรอบ ดูเคลิ้มดูเคลิ้มดูเคลิ้มยังไงไม่รู้อ่ะคนนี้ มาปุ๊บกอดเบาๆแล้วทำหน้าฟิน รักเอ่ยนะจ๊ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่การนะคะเตรียมตัวเลยแล้วกันเนาะแฟนคลับบ้านพี่ รุธนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งยังเนืองแน่นกันอยู่เลยบ้านพี่รุธเลยไหม บ้านพี่รุธเนาะบ้านพี่รุธขาอย่าให้น้อยหน้าเรารักพี่รุธนั่นแหละพอๆกับพี่การเดี๋ยวเตรียมตัวนะเดี๋ยวให้พี่การนะคะ ซ้ำเหงื่อนิดนึง พร้อมนะคะ แฟนคลับบ้านพี่รุธ เตรียมตัวเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวดีกว่า เดี๋ยวเราจะเจอพี่รุธแล้ว ขอบพระคุณนะคะ ใครอยากได้ของขวัญจากแพนทีนเรียนเชิญค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมสุดพิเศษ exclusive จริงๆ เดี๋ยวเราจะเจอเจอมินิคอนเสิร์ตทั้งพี่รุธพี่แก้มพี่กัน พี่กันพี่แก้มพี่รุธ <laughs> บางคนเริ่มงงสามคนนะคะสองหนุ่มของเราและหนึ่งสาวเรียนเชิญค่ะ บางคนไม่ได้อยู่ชลบุรีนะคะอยู่กรุงเทพนะคะอยู่จังหวัดอื่นๆเขารักของเขาอ่ะเขาก็ตามมานะคะจัดกิจกรรมที่ไหน มาร่วมด้วยตลอดแพนทีนฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบกับการดูแลสุขภาพเส้นผมวันนี้คุณไม่ต้องไปสปาในราคาแพง <laughs> พี่การ ดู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 ท่าดูท่า พี่พี่การเริ่มแบบสามรอบแล้วอ่ะ งงงด้วย เชื่อโอเค เขามาจองคิวพี่การตั้งแต่เช้าเลยอ่ะรู้ <laughs> คนต่อไปค่ะ อันนี้มาสายหวานรักเอ่ยเขารักของเขาขอบพระคุณนะคะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะใกล้ชิดทั้งสามคนแบบนี้นะคะพร้อมเพลงสนุกสนุก ได้ฟังดนตรีนะคะทั้งเร็วและช้า ทั้งสามศิลปินของเราค่ะจากเดอะสตาร์ทั้งพี่กันพี่แก้มแล้วก็พี่รุธ ขอบพระคุณนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ บางคนนะคะลงทะเบียนคนเดียวนะคะ ห้ารอบบอกได้เลยเขารักนะคะทั้งพี่การรักทั้งพี่รุธรักทั้งพี่แก้ม ถ่ายทั้งสามคนเลยก็มีหรือรักท่านใดท่านหนึ่งเยอะๆนะคะลงทะเบียนหลายรอบเลยทีเดียว เรียนเชิญค่ะ ใครที่ มีสติกเกอร์นะคะ ยังไงเก็บสติกเกอร์ไว้ก่อนนะคะแปะไว้ที่ หน้าอกนะคะยังไงเวลารับรูป เยี่ยม ใช้หนูนิดนึงขอบพระคุณค่ะนะคะ สติกเกอร์ที่ติดที่หน้าอกยังไงเพื่อความสะดวกแล้วก็รักษาสิทธิ์ของคุณเวลาคุณรับรูปจะได้รูปของตัวคุณเองนะคะ ยิ่งพี่กันเนี่ย แฟนคลับเยอะนะคะพี่แก้มพี่รุธแฟนคลับก็เยอะเช่นเดียวกันจะได้ไม่พลาดนะคะเวลาเรารับรูป ขอบพระคุณนะคะแฟนคลับที่น่ารักของพี่การทุกท่านเลยเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะ อีกประมาณสองร้อยแปดสิบค่ะพี่การ <laughs> พี่การบอกอ่าสู้ตายนะคะ งานนี้ มอบให้ทุกคนจริงๆค่ะอย่างที่บอกไปนะคะติดตามกันได้ในส่วนของ Facebook ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เฟซบุ๊ก สแลช แพนทีนไทยแลนด์ นะคะ ไป ร่วมกิจกรรมติดตามข่าวสารอัปโหลดรูปดูรูปสนุกสนานที่คุณมาร่วมกิจกรรมกันได้ในแต่ละจังหวัดในแต่ละ อีเวนต์ต่างๆเรียนเชิญค่ะนะคะ ได้เลย คนนี้ก็อยู่กับเราตั้งแต่เช้านะคะร่วมสนุกเล่นเกมหันษานะคะตั้งแต่เช้าเลยเป็นแฟนกับพี่การนั่นเอง ได้เลยค่ะ สาวสวยของเราอีกหนึ่งท่านผมสวยจริงๆค่ะ ได้กอดด้วย อิจฉาตรงนี้ล่ะ นะคะ ผมสวยจริงๆนะคะสาวสวยแต่ละท่าน อีกหนึ่งท่านเรียนเชิญค่ะ ได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะเตรียมตัวกันให้ดีสำหรับในส่วนของแฟนคลับพี่รุธนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ได้จะเจอกับพี่รุธนะคะแบบใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อไม่เป็นการน้อยหน้าเนาะ รักพี่การรักพี่รุธรักพี่แก้มถ่ายรูปกันให้แบบว่าใกล้ชิดแบบ close up แบบนี้เลยค่ะ สาวๆคนไหนที่มาในงาน Pantene The Gift of Shine พี่หญิงจะย้ำนะคะว่าคุณจะต้องได้รับผลิตภัณฑ์แพนทีนกลับไปดูแลสุขภาพเส้นผมสำหรับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้อยู่กันจนจบคอนเสิร์ตเดี๋ยวมีความสนุกมามอบให้อีกนะคะบูธแพนทีนของเราจะอยู่ด้านนี้ ไปร่วมสนุกได้ค่ะแต่ตอนนี้บอกพี่หญิงไม่ไปแล้วขอเกาะขอบเวทีนิดนึงชมมินิคอนเสิร์ตนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสาวสวยทุกคนเลย เรียนเชิญเลยนะคะ แฟนคลับของพี่กัน <laughs> มีโน้มน้าวคอของพี่กันลงมานิดหนึ่งเพื่อให้ได้ใกล้ชิด <laughs> เรียนเชิญค่ะ เขามาด้วยความรักนะคะทุกคนเลยสังเกตกันได้ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มโอ้แก้มปีนะคะ ยิ้มกันแบบว่า เห็นแล้วอิจฉาเคลิ้มไปเลยทีเดียว ย้ำกันละกันนะคะอย่าลืมนะคะสติกเกอร์ที่แปะไว้ที่หน้าอกรักษาสิทธิ์ในการรอรับรูป ขอควงแขนพี่กันด้วย หนึ่งแชะสวยๆ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะ สังเกตนะคะสาวๆขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วพี่หญิงแทบจะไม่ต้องบอกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพเส้นผมเลยสาวๆทุกคนผมสวยอยู่แล้วลืมบอกลืมบอกนะคะเมื่อวานเนี้ยพี่นุ่นได้บอกเคล็ดลับด้วยนะใครลองติดตามได้ที่ Facebook นะคะทั้งยาย่าทั้งพี่นุ่นทั้งพรีเซนเตอร์หลายๆคนเขาดูแลสุขภาพเส้นผมโดยการใช้ทรีทเมนต์เข้มข้นในการหมักแค่สามนาทีเองเขาก็ผมสวยกันได้บอกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะคะ ต้องไปทดลองใช้นะคะและผลิตภัณฑ์ของแพนทีนนั้นเราได้คิดค้นค่ะสูตรใหม่ล่าสุดจะเป็นสูตรที่เราได้เห็น teaser ตอนนี้โฆษณาหลายๆตัวก็คือน้องยาย่านั่นเองนะคะใครที่ทำสีผมบ่อยๆผมขาดแตกตายโดนความร้อนยืดดัดนะคะชอบทำผมตรงโดยการหนีบการทำลอนต้องทดลองนะคะสูตรนี้เลย นะคะสูตรแคราตินนะคะ Damage Blocker นั่นเองสูตรนี้เขาจะปกป้องผมเสียของคุณได้สูงสุดนะคะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปเลยสองอาทิตย์ บางคนถามพี่หญิงคะใช้วันนี้พรุ่งนี้สวยเลยไหมบอกได้เลยว่าไม่ค่ะเราจะค่อยๆดูแลและบำรุงสุขภาพเส้นผมของคุณ ให้ค่อยๆมีสุขภาพที่ดีขึ้นจากที่เราทำลายเยอะๆนะคะเราทำลายผมของเราเยอะๆไม่ว่าจะเป็นสารเคมีย้อมดัดยืดโกรกนะคะใดต่างๆลองหันมาบำรุงกันบ้าง เคล็ดลับนะคะลองลงครีมนวดก่อน ที่ปลายผมนะคะแล้วค่อยสระผมเนี่ยผมคุณจะนุ่มมากๆเลยและตบด้วยครีมนวดอีกทีหนึ่งนะคะ ดูแลแบบนี้ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะ ดูกล้องนะคะ ชึบ แฟนคลับบ้านพี่รุธพร้อมนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ้มสวยๆนะคะเรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราพบกับมินิคอนเสิร์ตค่ะสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้เราให้ความพิเศษสำหรับในส่วนของแฟนคลับที่เขามาลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้า ให้ได้ถ่ายรูปกับคนที่เขารักกันก่อนตอนนี้เราอยู่กับพี่กันเดอะสตาร์นะจ๊ะ พี่กันขายังไงเดี๋ยวให้พี่การไปพักสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่การพร้อมกับเพลงเพราะๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่การหน่อยแล้ว มาถึงหนึ่งหนุ่มนะคะ หนุ่มหน้าใส